การนำเสนอแผนการสอนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาโครงงาน หนึ่ง ระดับ ปวส สอง รหัส สามศูนย์สองศูนย์หนึ่ง ขีดแปดห้าศูนย์สอง กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพ สมรรถนะรายวิชามีทั้งหมด หก ข้อ หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการและกระบวนการจัดทำโครงงาน สร้างหรือพัฒนางานอาชีพอย่างเป็นระบบ สอง เขียนโครงงาน สร้างและหรือพัฒนางานตามหลักการ สาม ดำเนินงานตามแผนงาน โครงงาน ตามหลักการและกระบวนการ สี่ วิเคราะห์ สรุป ประเมินผลการดำเนินงานโครงงานตามหลักการ ห้า รายงานผลการปฏิบัติงานโครงงานตามรูปแบบ หก นำเสนอผลการดำเนินงานด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆ สมรรถนะและการแบ่งหน่วย สมรรถนะมีทั้งหมด หก ข้อ หน่วยการเรียนรู้มีทั้งหมด สี่ หน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำโครงงานอยู่ในสมรรถนะที่ หนึ่ง หน่วยที่ สอง ขั้นตอนการจัดทำโครงงานอยู่ในสมรรถนะที่ หนึ่ง หน่วยที่ สาม การเขียนรายงานโครงงานวิชาชีพอยู่ในสมรรถนะที่ สอง กับ สาม หน่วยที่ สี่ การประเมินผลโครงงานอยู่ในสมรรถนะที่ สี่ วิธีการประเมินผล หน่วยที่ หนึ่ง งานที่มอบหมาย เจ็ด คะแนน หน่วยที่ สอง งานที่มอบหมาย เจ็ด คะแนน หน่วยที่ สาม งานที่มอบหมาย สิบเก้า คะแนน หน่วยที่ สี่ งานที่มอบหมาย สอง คะแนน รวม สามสิบห้า คะแนน สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน หน่วยที่ สอง สิบ คะแนน หน่วยที่ สี่ สิบ คะแนน สอบปลายภาค ยี่สิบห้า คะแนน หน่วยที่ สี่ ยี่สิบห้า คะแนน โดยมีการแบ่งการแบ่งคะแนนดังนี้ รายวิชาโครงงานหนึ่ง เป็นรายวิชาที่ประเมินตามสภาพจริง ด้านจิตวิสัย ยี่สิบ คะแนน ประกอบด้วย หนึ่ง เวลาเรียน สิบ สอง การร่วมกิจกรรม สิบ กิจกรรมสาขามี สอง กิจกรรม คือ หนึ่ง เชิญวิทยากร กับ สอง การเลือกประธาน ด้านทักษะวิสัย สามสิบห้า คะแนน หน่วยที่ หนึ่ง เจ็ด คะแนน ใบงานแบบฝึกหัด หน่วยที่ สอง เจ็ด คะแนน ใบงานแบบฝึกหัด หน่วยที่ สาม สิบเก้า คะแนน ใบงานแบบฝึกหัด หน่วยที่ สี่ สอง คะแนน แบบฝึกหัด สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน หน่วยที่ หนึ่ง สอง สาม สิบ คะแนน นำเสนอโครงงาน รายงานบทที่ หนึ่ง รายงานบทที่ สอง รายงานบทที่ สาม หน่วยที่ สี่ สิบ คะแนน ชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ สอบปลายภาค ยี่สิบห้า คะแนน หน่วยที่สี่ สิบห้า คะแนน รูปเล่มรายงานโครงงาน ห้า คะแนน การนำเสนอผลงานโครงงาน และ ห้า คะแนน การนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ รวม หนึ่งร้อย คะแนน ในรายวิชาโครงงานหนึ่ง มีการจัดประกวดภายใน โครงการและสิ่งประดิษฐ์ เพื่อเตรียมความพร้อมส่งประกวดโครงงานและสิ่งประดิษฐ์ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ วิธีการสอน บรรยาย กิจกรรมถามตอบ กิจกรรมกลุ่ม การนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบัน ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดการวัดประเมินผลในรายวิชา ใส่เนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงการในคลาสรูม ผู้เรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นอกเวลาและเรียนรู้ได้ทุกที่ กิจกรรมในห้องเรียน ผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมกลุ่ม แบ่งออกเป็น สิบหก กลุ่ม กลุ่มละ สาม คนในการจัดทำโครงงาน และให้นักศึกษาสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวก และให้คำปรึกษา ยกตัวอย่างการจัดทำใบงานที่หนึ่ง เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน โดยให้สรุปความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิด แล้วให้แชร์ข้อมูลความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันในกลุ่ม และให้นำเสนอเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ งานที่มอบหมายวิชาโครงงานหนึ่งมีทั้งหมด ห้า ใบงาน ประกอบด้วย ใบงานที่หนึ่ง เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน ห้า คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่หนึ่ง ใบงานที่สอง เรื่องเขียนปัญหาในการจัดทำโครงงาน และเลือกหัวข้อเรื่องในการทำโครงงาน ห้า คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่หนึ่ง ใบงานที่สาม เรื่องการเขียนแบบอนุมัติโครงงาน การเขียนเค้าโครงโครงงาน บทคัดย่อนำเสนอโครงงาน บทคัดย่อนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ ห้า คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่สองกับสาม ใบงานที่สี่ เรื่องรายงานบทที่หนึ่ง รายงานบทที่สอง ห้า คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่สองกับสาม ใบงานที่ห้า เรื่องรายงานบทที่สาม ห้า คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่สองกับสาม รวมคะแนนใบงานทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนน และอีก สิบ คะแนนเป็นคะแนนแบบฝึกหัด คะแนนงานทั้งหมดจะมี สามสิบห้า คะแนน สื่อที่ใช้ประกอบการสอน Google Classroom Google Meet YouTube Vidyard Kahoot Canva บูรณาการสถานประกอบการเรื่อง การปรับตัวเรียนรู้งานให้เร็ว คิดให้ไว และเรียนรู้จะเติบโตได้พร้อมกับปรับตัวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานผิดพลาด ล้มแล้วต้องลุกให้ไว โดยผู้สอนได้สอดแทรกลงไปในการจัดทำใบงาน การจัดทำโครงงาน โดยให้นักศึกษาได้มีการคิด ทำงานกลุ่ม คิดวิเคราะห์ แล้วก็แชร์แลกเปลี่ยน ถ้าเกิดติดปัญหาก็ให้นักศึกษาฝึกที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็ให้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว โครงงานก็ให้นักศึกษาจัดทำบัญชีครัวเรือนโดยบันทึกผ่านแอปพลิเคชัน สมุดบัญชีรายรับรายจ่าย ที่สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี เช่น Money Lover หรืออาจจะสร้างเกมบัญชีจับคู่คำศัพท์บัญชีน่ารู้ผ่าน WordWall หรือการทำบัญชีของกิจการเจ้าของคนเดียวผ่านโปรแกรม SmartBiz ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกจัดทำโครงงานตามความสามารถและความถนัด จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ